สิ้นสุดมหากาพย์สิงห์หงส์ศึกชิงมอยเซสไคเซโดตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไคเซโดเป็นที่หมายตาของหงส์แดงลิเวอร์พูลกับสิงห์บลูเชลซีมาโดยตลอดซึ่งทั้งสองทีมครับก็พยายามที่จะยื่นข้อเสนอแข่งกันแต่ก็ยังไม่สามารถคว้าลายเซ็นนักเตะคนดังกล่าวไปครองและเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทั้งสองทีมเจอกันในนัดแรกของศึกพรีเมียร์ลีกที่สิงห์บลูครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลไปแบบสุดมันโดยสกอร์1-1แต่ทว่านอกสนามครับเป็นทางฝั่งของเชลซีที่ชนะขาดเมื่อล่าสุดเดวิดออสตินจากเดียแอตแลนติกรายงานข่าวว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงร่วมกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวมอยเซสไคเซโดไปร่วมทัพด้วยมูลค่า 115 ล้านปอนด์โดยมิดฟิลด์ชาวเอกวาดอร์ครับจะเซ็นสัญญา 8 ปีพร้อมกับออปชั่นขยายไปอีก 1 ฤดูกาลและด้วยค่าตัว 115 ล้านปอนด์นี้เองครับทำให้ไคเซโดเป็นเจ้าของสถิติคนใหม่ดิวย้ายทีมมูลค่าสูงสุดแห่งกองอังกฤษแซงหน้าดิวของดีแคนไลท์ที่ย้ายจากเวสต์แฮมไปยังอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์และนอกจากนี้ครับไบรตันยังแนบเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากการขายนักเตะในอนาคตอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้ครับถึงแม้ลิเวอร์พูลจะบรรลุข้อตกลงกับไบรตันหลังยื่นข้อเสนอไปที่ 110 ล้านปอนด์แต่กองกลางชาวเอกวาดอร์วัย 21 ปีตอบกลับปฏิเสธเพราะอยากย้ายเข้าไปร่วมทีมเชลซีมากกว่าก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกชิงตัวมอยเซสไคเซโดแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าดีลนี้จะคุ้มหรือไม่ลองคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ช่องของเรานะครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ